สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ป.6 นะคะ วันนี้เราเจอกันในวันพฤหัสนะคะ วันที่ 16 ธันวาคมนะ เราเรียนกันตอนบ่ายโมงนะคะ วันนี้เราใช้แบบฝึกหัด เล่ม2แบบฝึกหัดเล่ม2แต่เราจะทำในหน้า 10 นะคะ เป็นเรื่องการแยกสารต่อเนื่องจากคาบเรียนที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ ในหน้า10พิจารณาสมบัติของส่วนประกอบของสารนะคะ ให้ ดูว่าสารชนิดนี้มีอะไรผสมอยู่บ้าง ข้อที่1ก็คือน้ำผสมกับดินนะคะ สาร A สาร A สาร A นะคะ ก็มีลักษณะเป็นของแข็ง สีดำและมีสีน้ำตาล เป็นของแข็งนี้น่าจะเป็นอะไรคะ น้ำหรือดินคะ สาร A สาร B เป็นของเหลวไม่มีสีไม่มีกลิ่น เป็นสารบริสุทธิ์เลยนะคะ โอเค สาร A น่าจะเป็นอะไรคะ น้ำหรือดินคะ เป็นของแข็ง สาร A เป็นดินนะคะ สาร B เป็นของเหลวก็คือน้ำนะ จะแยกน้ำจากดินออกจากกันโดยวิธีการใดคะ คือการตกตะกอน คือตั้งให้มันอยู่นิ่งๆเลยอะค่ะ หรือการกรองก็ได้ แล้วตกตะกอนสักพักหนึ่งดินก็จะตกลงมาข้างล่าง น้ำก็จะลอยข้างบนใสๆใช่ไหมลูก หรือการกรองก็ได้ค่ะ กรองกับผ้ากรองกับกระดาษก็แล้วแต่ปริมาณสารมากน้อยเท่าไหร่นะคะ ต่อไป สารที่2คือผงแม่เหล็กผสมกับเมล็ดพืช ผงแม่เหล็กหน้าตาเป็นไงคะ ไปดูผงแม่เหล็ก ผงแม่เหล็กคนดูรูปหน่อย นี่คือลักษณะของผงแม่เหล็กนะคะ ก็จะเป็นผงสีดำหน่อย แล้วก็บดละเอียดคล้ายๆผงคล้ายๆทรายเลยค่ะ แต่ทำจากละเอียด ทำจาก เป็นผงละเอียดหน่อยนะคะ นี่คือผงแม่เหล็กนะ นี่เป็นผงแม่เหล็กที่อยู่บนแม่ อยู่บนแม่เหล็ก นะคะ ผงแม่เหล็ก ผงเหล็ก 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 ผงตะไบเหล็ก ผงแม่เหล็กนะคะ นี่คือผงเหล็กหรือผงตะไบเหล็ก ผงแม่เหล็กนะ ผงแม่เหล็ก โอเคนะคะ ลักษณะเป็นของแข็งเนาะ สีดำๆนะคะ โอเค ผงแม่เหล็กผสมกับเมล็ดพืช เมล็ดพืชให้นึกถึง เมล็ดข้าวสารนะคะ สาร C ให้ชื่อว่าสาร C สาร C เป็นผงแม่เหล็กหรือเมล็ดพืชคะสาร C มีลักษณะเป็นผงสีดำในรูปที่เราดูเมื่อสักครู่เลย ถูกแม่เหล็กดึงดูดได้ นี่คือดูดติดกับแม่เหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นสาร C ก็คือผงแม่เหล็ก สาร D ลักษณะเป็นไงคะ เป็นของแข็งมีหลายสีมีหลายขนาดก็ให้เป็นเมล็ดพืชนะคะ วิธีการแยกสารก็คือให้เอาแม่เหล็กมาดูดผงเหล็กออกนะคะ ต่อไป ข้อที่2นะคะ ให้เด็กอ่านสถานการณ์ดังต่อไปนี้ แล้วก็ให้บอกว่ามันแยกได้ถูกต้องและไหมเหมาะสมไหมนะคะ แล้วก็อธิบายเหตุผลด้วย ข้อที่1นิราแยกน้ำตาลที่ผสมในน้ำโดยการหยิบออกหยิบน้ำตาลจากน้ำได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่เหมาะสมนะ เพราะน้ำตาลเมื่ออยู่ในน้ำจะเป็นยังไงคะ น้ำตาลสามารถละลายในน้ำได้ เราก็เลยหยิบไม่ได้นะ กว่าเราจะหยิบหมดมันก็ละลายหมดเสียก่อนนะคะ ก็เขียนตามคุณครูได้เลย เพราะฉะนั้น แยกน้ำตาลกับน้ำโดยวิธีการหยิบไม่เหมาะสม แยกโดยวิธีการไหนดีคะ น้ำตาลกับน้ำ ต่อไปข้อที่2มานีใช้กระชอนรู้จักกระชอนไหมกระชอน กระชอนหน้าตาเป็นไงคะ ละครไม่รู้จัก อันนี้กระชอนแต่ถ้าเป็นภาษาใต้เราเรียกว่ากรอกใช่ไหมกรอก กระชอนนี่กระชอน กระชอนนะคะกระชอนก็จะมีรู เล็กๆนะ มานีใช้กระชอนตาถี่ก็คือรูเล็กๆหน่อยเล็กมากร่อนเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ ออกจากข้าวสาร ข้าวเปลือกผสมกับข้าวสารเป็นไงคะ หน้าตาเป็นไงคะ นี่คือข้าวเปลือกผสมกับข้าวสารมีรูปที่มันผสมกันไหมเอ่ย นี่เราจะแยกข้าวเปลือกผสมกับข้าวสารอ๋อนี่ไม่ใช่ข้าวเปลือกเนาะอาจจะเป็นข้าวกล้องหรืออะไรผสมอยู่ข้าวเปลือกผสมข้าวสารมีไหมเอ่ย มีไหมคะ นี่ จะแยกข้าวเปลือกที่ผสมกับข้าวสารแยกยังไงดีคะเขาบอกว่าเขาแยกยังไงคะโดยวิธีการ ร่อน โดยวิธีการร่อนได้ไหมคะ ถ้าเอามาร่อนแล้วมันจะร่วงลงมาไหมเนี่ย วิธีการร่อนใช้กับสารที่มีขนาดเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แบบนี้เหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะสมนะคะเหตุผลเพราะเมล็ดข้าวเปลือกและเมล็ดข้าวสารมีขนาดเท่ากันถ้าขนาดเท่ากันเราจะไม่เอามาร่อนนะคะ อาจจะใช้วิธีการหยิบออกก็ได้นะคะ ข้อที่3ปริยานำแม่เหล็กมาดึงดูดลวดเย็บกระดาษออกจากกองขี้ยางลบ เป็น ลวดเย็บกระดาษลวดเย็บกระดาษเป็นไงคะแม็ก ลวดเย็บกระดาษนี่ลวดเย็บกระดาษ นะคะลวดเย็บกระดาษก็เป็นลวดเย็บกระดาษที่เป็นซี่ๆอันที่ใช้แล้วใช่ไหมคะ เป็นซี่ๆเป็นอันที่ใช้แล้วซึ่งมันผสมอยู่กับอะไรคะ กองขี้ยางลบรู้จักกองขี้ยางลบนะคะโดยวิธีการเอาแม่เหล็กอันใหญ่มาดูดเข็มแม็กออกเหมาะสมไหมคะเหมาะสมนะเพราะลวดเย็บกระดาษมีสมบัติในการดูดแม่เหล็กดูดแม่เหล็กก็ดูดเข็มแม็กออกมาเลยค่ะเหลือแต่ขี้ยางลบ นะคะโอเคนี่ก็คือแบบฝึกหัดในหน้า10ของเรานักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ โอเค อย่าลืม ส่งงานคุณครูนะคะ ผ่านเช็คเฟซบุ๊กเหมือนเดิมป.6รู้เลยนะคะ โอเคสำหรับวิทย์ก็มีแค่นี้นะคะวันนี้สั้นๆ